เป็นอัมพาตมาหลายปี มีคนต่างศาสนิกเป็นหมอเข้าทรงมาอุปการะอยากทราบว่า เราให้เขาอุปการะได้ไหม
อีกทีสิ
เขาบอกว่า เป็นอัมพาตหลายปี
ครับ
แล้วมีคนต่างศาสนิกเป็นหมอเข้าทรง มาอุปการะ คนต่างศาสนิกเขาเป็นหมอเข้าทรง แล้วก็มาอุปการะเรา
มาอุปการะ
อยากทราบว่า
เราซึ่งเป็นมุสลิม
ครับ
ที่เป็นอัมพาต
ครับ
เดี๋ยวถามว่าจะให้เขามาอุปการะได้ไหม
อุปการะเรา
แล้วก็ คนที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่มีลูกหลานไม่มีญาติพี่น้องอะไรเลย ไม่มีใครจะดูแลเลย
แต่ส่วนใหญ่ที่ไอ้เนี่ยมักจะโดนทิ้ง
ฮะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ
ครับ
พอพูดถึงเรื่อง โดนทิ้งอ่ะ อัลลอฮ์นี่ถ้าเราแก่เฒ่านะ แล้วลูกหลานทำกับเราอย่างนี้เนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดเลยนะ
หรืออีกมุมหนึ่งคือทางครอบครัวก็ดูแลแหละแต่คือมันไม่พอ
มันขาด
มันขาดและทีนี้หมอคนเนี้ยเขาเห็นถึงความลำบากเขาก็เลยอยากจะมาอุปการะ
จริงๆแล้วถ้า เราพูดถึง คนที่ เป็นหมอพ่อมดแม่หมอ หมอเสน่ห์ยาแฝกหมอเข้าทรง หมอดูหมอเดาหมออะไรเนี่ยนะในเรื่องเวทมนต์คาถาอาคมไสยศาสตร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดร้ายแรงในศาสนาอิสลาม
ครับ
พี่น้องอาจจะบอกว่าเอ้าเขาไม่ใช่มุสลิม คือถ้ามุสลิมมาตั้งตัวเป็นพ่อมดแม่หมออย่างนี้แล้วก็โอ้โหอันนั้น
อันนี้เป็นชิริก
ถือว่าผิดร้ายแรงพี่น้องบางคนเขาไม่ใช่มุสลิม
ครับ
ก็จะเอาฮุกกลมศาสนาไปครอบเขาเพราะพื้นฐานเดิมๆของเขาก็คือ
ของเราไปวางเขาได้ ก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
อากาเฟร
ครับ
แต่นี้ในกรณีที่ เป็นพ่อมดแม่หมอเนี่ย แล้วก็มีรายได้มาจากการกระทำเนี่ยประกอบอาชีพอย่างนี้นะมีรายได้มาจาก ค่ากำนนครู
ครับ
ค่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย รายได้ตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้ที่ฮาราม กินเองก็ฮาราม
ครับ
เอาไปให้คนอื่นกินก็ฮารามถือเป็นเงินได้ที่
ก็ฮาราม
ต้องห้ามที่ศาสนาอิสลามไม่อนุญาตให้รับ
ครับ
ยังไงอ่ะ ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่านะฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันซามานิลกัลบิ
ครับ
ท่านนบีเนี่ยห้ามราคาหมา
คาหมา ครับ
วะมะฮริลบากี และเงินได้ของหญิงขายบริการทางเพศ
ครับ
แปลว่ารับจ้างนอน กับผู้ชาย แล้วได้เงินมาเนี่ยเงินอันนี้แหละฮารามกินเองก็ฮารามเอาไปให้
คนอื่นก็ไม่ได้
คนอื่นกินก็ฮารามหรือถ้าเราเข้ามาให้เราเราไม่รู้นะไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเรารู้อ่ะนั่นฮารามนะ ฮาราม
ครับ
เอามาซื้ออะไรกินก็ฮาราม
ไม่ได้ครับ
ว่าฮุลูวานิลกาเฮนแล้วก็
เงินค่ากำนนครู
ค่ากำนนครูของบรรดาพ่อมดแม่หมอทั้งหลายก็คือฮารามเพราะงั้น เงินได้จากการซื้อหมาขายหมา
ครับผม
เงินได้จาก การขายบริการทางเพศ
ครับ
แล้วก็เงินค่ากำนนเงินได้ของพ่อมดแม่หมอทั้งหลาย
เงินค่ากำนนครู ครับ
ทั้งสามอย่างเนี่ยอยู่ในหะดีษเดียวกันนะถือว่าเป็น เงินที่ต้องห้าม
ครับ
ถือเป็นสิ่งที่ฮาราม
รับไม่ได้
ไม่ได้ ตอนนี้พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นมุสลิม เขาเป็นกาเฟร เขาตั้งตัวเป็นพ่อมดแม่หมอเป็นหมอเข้าทรงเป็น ทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรต่ออะไร
ครับ
แต่นี้ในข้อกำหนดของศาสนาไม่ได้จำกัดว่า จะเป็นเงินได้ของหมอที่เป็นมุสลิมหรือไม่เป็นมุสกาเฟร
หรือกาเฟต ครับ
คือถ้าเป็นเงินได้จำพวกอย่างนี้
ไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้าม นอกจากว่า มันด้วยมนุษยธรรมที่มันสุดแล้วอะ ไม่มีใครอะ ที่จะดูแล
ครับ
ที่จะอะไรล่ะ
ไม่มีใครยื่นมือมาเลย
ไม่มีใครยื่นมือมาเลยแล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้เอาในสังคมมุสลิมที่จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว
ครับ
ให้ตายอยู่คนเดียวไม่มีใครแล้วก็มีพวกพ่อมดแม่หมอเหล่านี้เอาไปอุปการะดูแล แล้วคำถามนี้ผมก็เชื่อว่า คงไม่ใช่คนเป็นอัมพาตเขียนมาถามหรอก
ครับ น่าจะเป็นคนดีๆ
คนดีๆเอาแล้วคนดีที่เป็นมุสลิมปล่อยเขา อยู่อย่างนั้นแล้วไม่มีใครดูแลแล้วจนกระทั่งพ่อมดแม่หมออะไรหลังนี้เอาไปดูแลด้วยหรือไงอ่ะ
ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยครับ
พ่อมดแม่หมอที่ไม่ใช่มุสลิมเอาไปดูแลไงคงไม่ใช่หรอกเนาะ
ครับ
คงไม่ใช่อย่างนั้น
คือเขาน่าจะถามมาก่อนหรือจะไปเพื่อที่จะไปเตือนครอบครัวนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้เขาก็จะได้บอก
ไม่รู้แล้วจะทำยังไงอาจารย์อามินจะหาทางออกยังไง
ก็พี่น้องมุสลิมก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
พอพูดมุสลิมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน <laughs> มุสลิมบางคนนอกจากไม่ช่วยเหลือยังซ้ำเติมอีกสมน้ำหน้า กูว่าแล้ว
อยู่ดีไม่ว่าดี อย่างนี้
<laughs> ไม่รู้สินะ
ก็คือรับไม่ได้
คือเราพูดในฮุกกลมของศาสนา
ครับ
ฮุกกลมในศาสนาถือว่าเงินอย่างนี้เป็นเงินที่ฮาราม
ฮาราม ครับ
ส่วนพี่น้องจะจัดการยังไงจะหาวิธีการดูแลยังไงจะ เอา ถ้าเป็นคนที่ในมุเก็มเอาลองดูสิ ในมุเก็มใครพอที่จะให้ความช่วยเหลือเอาจะตั้งกองทุน ดูแลคนนี้เพราะคนนี้ไม่มีญาติพี่น้อง
ครับ
จะตั้งกองทุนดูแลแล้วก็จะให้ใครจ้างใครมาเป็นคนดูแล คนทั้งมุเก็มที่จะมา ดูคนนี้คนเดียวเนี่ยผมว่าเชื่อว่าทำได้
ครับผม